สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับ เกมหน้าครับจะเป็นบททดสอบที่แท้จริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมที่เอาชนะเชอริฟถือเป็นเกมที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับเอริกเทนฮากสำหรับเกมต่อไปของแมนยูไนเต็ดถือเป็นงานที่ยากที่สุดสำหรับเอริกเทนฮากเลยก็ว่าได้ เนื่องจากว่าเทนฮากต้องคุมทีมบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้และจะเป็นดาร์บี้แมตช์สำหรับเมืองแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยทีเดียวแม้ว่าก่อนหน้านี้เอริกเทนฮากสามารถพาแมนยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูล2-1 และสามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้3-1 ก็ตาม แต่เกมนี้ต้องบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเกมล่าสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแมนซิตี้สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้2-1 โดยแมนซิตี้ถือว่าเป็นทีมที่ไม่สามารถประมาทได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขามีเออร์ลิงฮาแลนด์เป็นตัวทีเด็ด เป้าหมายของเทนฮากก็คือพาทีมบุกไปแบ่งแต้มให้ได้ โดยในวันที่ 2 ตุลาคมนี้แมนยูไนเต็ดจะมีคิวบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับลูกยิงของคริสเตียโน่ โรนัลโด้เขาจะสามารถเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองหลังจากนี้โรนัลโด้ตัดสินใจลงเล่นในศึกยูโรปาลีกและเขาหวังจะทำลายสถิติในรอบแบ่งกลุ่ม หลังจากนั้นในเดือนมกราเขาอาจจะย้ายไปอยู่กับทีมที่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกงานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย